สวัสดีครับ ตอนเย็นๆมาดูบอนไซครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ต้นไทรใบแก้วนะครับ ยอดเขาหักนะครับ ส่วนนี้ไทรใบแก้วยอดหักนานแล้วครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ต้นนี้เป็นหมากเบเปิลเอ้ยไม่ใช่ หมากเล็กหมากน้อยนะครับ อันนี้ก็หมากเล็กหมากน้อยครับ ตอนเย็นครับมาดู หมาก เล็กหมากน้อย อันนี้เป็นต้นไกลใบ จะเขียวแล้วครับ ค้ำแล้วครับ อันนี้ ฟอร์มสวยมากครับต้นนี้ มาดูต่อไปครับต้นนี้เป็นต้นโมกกลุ่มกอ เขาเรียกว่ารากเดียวเนาะ รากเดียว เป็นกอดัดนี่ครับ ต้นนี้เป็น กิ่งชำ
กำลังเดิน
กิ่งชำนะครับ กิ่งชำของ นี่ครับดูยอดกิ่งชำ ของต้นนี้นะครับ ต้นของเขาต้นนี้อันนี้เป็นกิ่งชำนะครับ มาดูต้นแม่ นี่ต้นนี้ เราตัดจาก นี่แหละครับมันเมื่อก่อนมันสูงยาว เราตัดจากต้นนี้แหละครับต้นกลาง นะครับ กลางนะครับอันนี้เป็นกลางดูฟอร์ม ครับ ก็ยังไม่หลายปีเท่าไหร่ครับต้นนี้น่าจะประมาณ 5-6 ปี นะครับได้ฟอร์มเต็มแล้วกลางนะครับ ว่าจะเอากลางด่างมาเสียบ นี่นะครับยอดของตัวนี้นี่ยอดเขา ตอนนี้ได้2ยอดนะครับนี่ เอามาชำขึ้นทุกต้นนะครับนะดูครับ นี่ครับ เนี่ยกิ่งชำนะครับเราชำกิ่งใหญ่เลย กลางนะครับกลาง นี่ อันนี้เป็นต้นตะโก นะครับ เป็นอันนี้ตะโกครับตะโกแต่ก่อนมันเป็น ตะโกเป็นต้นนะครับเรามาทำใหม่นะครับดัดใหม่ สวยเลยต้นนี้ นะครับสวยเลย ฟอร์มดีเลยครับต้นนี้ ตอนแรกมาทำใหม่ๆนึกว่าจะไม่สวยครับทำไปทำมา สวยเลย ต้นนี้โพด่างครับ โพด่าง โพด่าง เอาดูกิ่งก้านสาขาที่เรา ไม้เป็นไม้ทดนะครับนานมากต้นนี้ทำมาได้นานมาก 5-6 ปีเหมือนกันครับได้แค่นี้แหละครับ 5-6 ปี ดูต้นต่อไปครับ เพมหน้ากลุ่มกอ ปลูกหลายต้นครับนี่ปลูกหลายต้น เพมหน้าด่างนะครับเป็นเสียบนะครับ เสียบ เป็นต้นทำเขียว เรามาเสียบนะครับ มาดูรอยเสียบครับนี่รอยเสียบ นะครับ เสียบติดทุกกิ่งนะครับด่างเลยครับ ยังไม่ไกลนะครับ ที่กิ่งต้องกลายเป็นสีเขียวแล้วครับ อันนี้ไม่ไกลนะครับสวยมากครับด่างสวยมากครับตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูไกลๆฟอร์มเขานะครับ นี่ฟอร์ม ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ครับนี่ ปล่อยนานๆมาตัดนะครับ แตกแล้วก็จะแตกยอดมาด่างนะครับ มาดูต้นต่อไปครับ อันนี้ต้นโพก่อหิน ต้นตะโกนะครับต้นตะโกนะครับตอนเย็นๆ ครับ อันนี้เป็นต้นไกลนะครับ สามต้นนี้ต้นไกล ไม่รู้ใช้เวลา หลายสิบปีนะครับ เผลอๆบอกถึง100ครับ สามต้นนี้ มาดู อันนี้ ต้นโพ ต้นโพนะครับอันนี้มาดูต้นโพ อันนี้ก็เป็นต้นโพ ครับมาเดินชมบรรยากาศ บอนไซตั้งอยู่หลายที่อยู่นะครับ เอา ใครเปิดไฟ ชมนะครับ ตอนนี้แขกออกไปหมดแล้วนะครับ ต้นมะขามครับต้นมะขาม กำลังแตกใบอ่อนถ้าเรารุ่นใบครับ นี่แต่ตอนนี้มะขามหลับแล้วครับนอนแล้วเย็นแล้วครับ นี่ก็เป็นต้นมะขามนะครับ มาดูต้นโพครับ อันนี้ต้นโพบอนไซนะครับ ดูหลายต้นเลยครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้เรา รอ ปลูกต้นตะโก ครับปลูกต้นใหญ่เลยครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะแต่งเป็น ไม้ช่อหรือจะเป็นปล่อยธรรมชาติเขาบอกแต่งเลย เดี๋ยวต้องรอ นะครับนี่ครับกำลังจะปลูกนะครับ นั่งรอ
รอสายพ่วงอีกสายไฟไม่มี
ฮะ
วิ่งไปสายไฟอยู่นี่
อ้าว สายไฟ ไม่มี นี่นะครับตะโก รอปลูกครับใหญ่มาก นี่ครับต้องใช้รถ2 ล้อเข้ามา ดูครับ เป็น แต่งเป็นไม้ช่อนะแม่นบ่ ไม้ช่อไหมหรือเขาเอาธรรมชาติ เขาบอกแต่งเลย
น่าจะธรรมชาติ
ฮะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเราก็ไม่ต้องแต่งธรรมชาติเราก็แต่งไอ้ปลายเลยเอากรรไกรมา ไอ้กรรไกรทอมตัวน่ะ ห้องโอ้ห้องทำงานบ่ <laughs>
เกือบไปห้อง
นี่ครับเรากำลังรอ นี่เอาลงตรงนี้ครับต้องยักปูนออกก่อนนะครับ นี่อยู่ อันนี้เขาเรียกเรือนต้นเนาะ เรือนต้น บ้าน รัชกาลที่5เนาะ ไม่รู้หรอกได้ยินเขาว่ามาแล้วก็ว่าตามเขา <laughs> อันนี้ วัดพระแก้วดุสิตครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ จบจากคลิปนี้สวยๆครับวัดพระแก้ว